สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นใหม่กันค่ะ นั่นก็คือไม้กิมบอลกันสั่นตัวนี้เลยจาก MOZA นะคะ รุ่นนี้คือรุ่น Mini MX ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า MOZA เนี่ยเขาทำรุ่นนี้ออกมาเขามีการพัฒนาปรับปรุงข้อเสียหรือข้อจำกัดต่างๆ จากไม้กิมบอลทั่วไปในตลาดนะคะ ให้มันดีมากยิ่งขึ้น ใช้งานได้สะดวกสบายมากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ MOZA นะคะเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตอุปกรณ์กิมบอลกันสั่นออกมาหลายรุ่นแล้วนะคะ ทั้งที่ใช้กับกล้องและก็ใช้กับสมาร์ทโฟนค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะ Mini MX เขาได้ออกมาใช้สำหรับสมาร์ทโฟนค่ะ และเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยนะคะว่าสเปคและฟีเจอร์เนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้าง กิมบอลรุ่นนี้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ก็จะได้ไม้กิมบอล1ตัวนะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จค่ะ พร้อมกับขาตั้ง3ขา แล้วก็จะมีคู่มือพร้อมกับกระเป๋านะคะ กระเป๋าเนี่ยก็เป็นกำมะหยี่นะคะ ก็คือใส่ไว้ใส่ตัวนี้เนาะ พกพาง่าย ดูดีมากเลยอะ แล้วก็คู่มือแบบวิธีการใช้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพับมาแล้วเนี่ยเหลือขนาดแค่นี้นะคะทุกคน ก็คือน้ำหนักเนี่ยเบาด้วยนะ เพียงแค่ 412 กรัมเท่านั้นเอง และตัวนี้เนี่ยก็จะมีมอเตอร์ทั้งหมด 3 แกนค่ะ ได้แก่แกน pan roll แล้วก็ tilt ค่ะ แกน pan นะคะ ตัวนี้จะ pan ได้ 340 องศาเลยค่ะ roll เนี่ยจะได้ 300 องศา และ tilt ได้ 140 องศาเลยนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย moza Mini MX นะคะ รับน้ำหนักได้สูงสุด 280 กรัมค่ะ payload ถือว่าเยอะเลยนะคะ ก็สามารถรับน้ำหนักของ iPhone 11 Pro Max หรือจะเป็น Samsung Galaxy S20 Pro เนี่ยก็รับได้สบายเลยนะคะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยความพิเศษนะคะ ก็คือเขามีการแก้ปัญหาที่คนที่เคยใช้กิมบอลเนี่ยต้องเคยเจอค่ะ นั่นก็คือตรงด้ามจับนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีการออกแบบมาใหม่นะคะ ให้มันมีความโค้งตรงนี้ขึ้นมาค่ะ หลายคนที่เคยใช้กิมบอลนะคะ อาจจะเคยเจอว่าแบบเฮ้ยโทรศัพท์เนี่ยจะมีปุ่มอยู่ตรงข้างๆเนาะตรงกลางแล้วมันเป็นหนีบโดนพอดี อาจจะโดนปุ่มบ้างเป็นอุปสรรคต่อการถ่ายนะ บางทีอาจจะแบบไปล็อกหน้าจอเลยก็ได้ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีการออกแบบมาให้มันเป็นแบบโค้งตรงนี้ขึ้นมา คือจะไม่โดนปุ่มแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ก็คือจับได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยแก้ pain point ได้ดีมากจริงๆค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยให้เราหักตรงนี้ปลดล็อกมันก่อนนะคะ ตรงด้ามเนี่ยก็คือจับนี้เลย แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ต่อมานะคะให้เรามาปลดล็อกตรงแกนนี้แทนต่อนะคะ ก็คือหันปลดล็อกเลยอย่างนี้นะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ให้เรามาปลดล็อกตรงนี้ค่ะ นี้นะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้ว และความพีคนะคะที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลย ก็คือขาตั้ง 3 ขาค่ะ กิมบอลทั่วไปนะคะ เขาจะต่อ 3 ขาตรงนี้ถูกไหมคะ แล้วเวลาตั้งเนี่ยมันจะแบบทรงตัวได้ไม่มั่นคงเท่าไหร่เนอะเพราะว่าแบบมันก็สูงแล้วอะแล้วก็พอแบบอันเนี้ยมันต้องมารับน้ำหนักอะบางทีมันอาจจะแบบไม่แข็งแรงโคลงเคงได้บ้าง แต่ตัวนี้น่ะเขามาให้มาต่อตรงนี้แทนค่ะ คือแบบพอต่อตรงเนี้ยเราแบบเฮ้ยเขาคิดได้ไงอะมันแบบมันดีจริงๆ เพราะว่าแบบพอมาต่อตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันแบบมั่นคงมากขึ้น คือเวลาแบบ มันไม่สูงเกินไปแล้วพอมาตั้งอยู่ตรงเนี้ยมันก็มั่นคงกว่าเดิมแล้วแบบเวลาที่แบบเราถือจับเนี้ยมันก็แบบสามารถจับอย่างนี้ได้ด้วยนะ คือดีมากจริงๆ โอเคค่ะ พอเราปลดล็อกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อมานะคะ เราจะมาสอนวิธีการเอาโทรศัพท์เนี่ยไปจับบนนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยวันนี้เนี่ยเราจะใช้รุ่น iPhone X นะคะ เป็นตัวทดสอบของเรา แล้วเนี่ยวิธีการเลยนะคะ เริ่มแรกคือเราต้องดูก่อนว่าสัญลักษณ์ตรงเนี้ยมันให้เราเอากล้องอะไปทางไหนเนี่ยเขาบอกให้เอากล้องไปทางนี้นะคะ กล้องอยู่ฝั่งนี้ก็จะไว้ตรงนี้เลย แล้วเราก็วางลงไปแบบให้มันอยู่กลางๆหน่อยนะ แบบเราต้องเป็นคนปรับ balance เองนะทุกคน ก็คือให้มันสมมาตรกันหน่อยซ้ายขวา แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็อย่างเงี้ย คือยังคงเคแบบตกอย่างเงี้ย คือยังไม่ได้นะ ยังไม่ balance ก็คือปรับให้มันแบบกลางๆหน่อย แบบให้มันอยู่กลางๆ แบบตรงๆ อ่ะ อย่างเงี้ย คือ balance เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานเลยนะคะ แบบนี้ แล้วต่อมาเนี่ย พอมันเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็ก่อนอื่นเราก็ไปดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะทุกคน ก็แอปพลิเคชันเนี่ยชื่อว่า Moza Genie ค่ะ ถ้าเกิดใครหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถสแกน QR code ที่อยู่ในคู่มือเนี่ยดาวน์โหลดได้เลยนะคะ วิธีการเชื่อมต่อนะคะ พอเราเข้ามาในแอปแล้วเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบเนี้ยขึ้นมาเป็นบลูทูธเนาะ แล้วก็ เราก็กดตรงนี้เลย แล้วก็จะมีชื่อขึ้น moza mini MX เนี่ย ก็คืออย่างเงี้ยแสดงว่าเรา connect เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาเราจะมาสอนว่าแต่ละปุ่มการใช้งานตรงนี้เนี่ย มันใช้งานยังไงได้บ้างนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆเลย จะได้เห็นชัด นี่นะ โอเค เริ่มกันที่ปุ่มแรกเลยนะคะ ปุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตรงนี้ ตอนที่เราเปิดเนี่ยก็คือกดค้างนิดนึง แล้วมันจะมีแสงขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็คือเปิดแล้ว โอเค แล้วปุ่มนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ปุ่มเปิดปิดเท่านั้นนะคะ คือถ้าเรากด1ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการถ่ายค่ะ ก็คือกดนี้1ครั้งก็ถ่ายแล้วเรียบร้อย รูปจะอยู่ตรงนี้แหละ รูปมาอยู่ตรงนี้ โอเค กด2ครั้งเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนจากรูปภาพนะคะ เป็นวิดีโอนี้เลย เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นถ่ายวิดีโอ อ่ะ2ครั้งกลายเป็นรูปนี้นะคะ การที่เรากดปุ่มนี้อีกที3ครั้งนะคะ กด3ครั้งก็จะเป็นการปรับแนวตั้งแนวนอนค่ะอย่างนี้ นี่3ทีแนวตั้งแนวนอนอย่างนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มนี้เป็นจอยสติ๊กนะคะ หมุนนี้ก็จะ pan ไปเลย pan ได้340 องศาเลยนะ นี่ นี่หมุนได้หมดเลย แล้วก็ขึ้นลงก็ได้ นี่อย่างนี้ โอเค นี่เลยนะ นี่ค่ะ โอเค ปุ่มต่อมานะคะ ก็คือปุ่มบวกลบตรงนี้นะ ปุ่มบวกลบเนี้ยใช้สำหรับ zoom in zoom out ค่ะ ถ้าเกิดปุ่มบวกเนี่ยกดบวกค้างไว้ นี่มันจะซูมเข้ามา กดลบค้างก็คือซูมออก ถ้าเรากดบวก2ครั้งติดกันก็คือซูมจนสุดเลยนะ อย่างนี้ 1 2ไม่ติด 1 2 นี่ซูมแบบ ซูมสุดๆอะเข้าไปสุดเลยลบ2ครั้งก็คือซูมออก ซูมออกสุดๆ โอเคค่ะทุกคนแล้วปุ่มบวกลบนะคะ มันก็ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ zoom in zoom out มันก็ยังสามารถเปลี่ยนโหมดการถ่ายได้อีกด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ย MOZA MINI MX เขาก็มีโหมดมาให้ถึง 3 โหมดด้วยกัน นั่นก็คือโหมด Pan and Tilt Follow Pan Follow แล้วก็ FPV นะคะ ซึ่งค่าตั้งต้นตอนที่เราเปิดแอปมาเลยเนี่ย มันจะเป็นโหมด Pan and Tilt Follow นะคะ ซึ่งโหมดเนี้ยมันก็คือเวลาเรา pan เนี่ยซ้ายขวาเนี่ย เราหมุนซ้ายหมุนขวา มันก็จะแบบเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ หรือว่าขึ้นลง ขึ้นลงมันก็จะแบบ ขึ้นลงให้เราได้อย่างอิสระ แต่ว่าพอเราจะเปลี่ยนเป็นโหมด Pan Follow นะคะ เฉพาะ Pan อย่างเดียวซ้ายขวาเนี่ย ก็กดปุ่มบวก1ครั้งอย่างนี้ บวก โอเค ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นโหมดแบบ Pan Follow และก็คือจะแบบซ้ายขวาอย่างนี้ได้เลย แต่ขึ้นลงเนี่ยคือไม่ได้แล้ว ไม่ได้เหมือนเมื่อกี้แหละ พอเราจะเปลี่ยนเป็นโหมด FPV นะคะ ก็กดปุ่มลบ1ครั้งค่ะ กดตรงนี้ นี่1ครั้ง นี้นะคะ ก็คือปุ่มนี้เนี่ยเราจะสามารถ roll ได้ค่ะ เป็นโหมดเดียวที่เราจะ roll ได้นะคะ นี่เลยก็คือควบคุมจากจอยสติ๊กเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่ โอเค ถ้าเราแบบปรับไปอย่างนี้แล้วใช่ปะแล้วเราอยากจะให้ reset กลับมาอยู่ที่เดิม เราก็กด trigger ตรงเนี้ย กดตรงเนี้ย2ครั้งเป็นการ reset 1 2 นี่มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเรากด trigger 1ครั้งนะคะ จะเป็นการ tracking ใบหน้าค่ะ นี่ กด1ครั้ง มันจะหมุนตามนี้เลย นี่นะคะ กล้องมันก็จะหมุนตามเราไปด้วยนะ และถ้าเรากด3ครั้งนะคะ ที่ปุ่ม trigger ข้างหลังเนี่ย 1 2 3 มันจะเปลี่ยนจากกล้องหน้าเป็นกล้องหลังเลยค่ะ 1 2 3 นี่ก็เปลี่ยนได้ง่ายมากๆ สุดท้ายนะคะ ถ้าเรากดปุ่ม trigger 2ครั้งแล้วค้างไว้เนี่ย คือมันจะเป็นการเปิดโหมด Sport Gear Mode ค่ะ นั่นก็คือเวลาที่เรา pan เนี่ย มันจะ pan ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ดู มันจะไปเร็วกว่าแบบปกติ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ปุ่มการใช้งานนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะละเอียดมากๆเลย ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาบอกบ้างว่าไอคอนบนหน้าแอปแต่ละไอคอนเนี่ยคืออะไรกันบ้างนะคะอ่ะมาใกล้ๆเลยนะ พับอันนี้ก่อนจะได้แบบโอเค นี่นะทุกคนปุ่มแรกเลย ไอคอนแรกตัว M อุ๊ยขอนี่ก่อน ขอบันทึกหน้าจอก่อน นี่นะคะ ปุ่ม M บันทึกไว้ใช่ไหมโอเค M นี่นะคะก็คือจะเป็นแบบไอเดียการถ่ายของเรานะคะสำหรับมือใหม่เนี่ยคือดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเราจะดูได้เลยว่าแบบเฮ้ยเราจะถ่ายตามยังไงดี เขาจะหมุนให้เลยแล้วมีเพลงให้ด้วยนะ คือดีมากจริงๆโอเค ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทุกคนลองไปเล่นดู แล้วต่อมาเนี่ยก็คือฟิลเตอร์ค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะ ก็คือมีฟิลเตอร์ให้เลือกเยอะมากเลยเนี่ย มีแบบฟิล์ม มีแบบเรโทรอะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือแบบดีจริงๆ ก็ลองไปเลือกดูว่าแบบเอ้ยเอาอันไหนดีอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเราเลือกเป็นอันนี้ละกัน นี่อย่างนี้นะคะ ต่อมาปุ่มนี้ก็จะเป็นแบบอ่ะกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยก็คือกดได้ตรงปุ่มที่เราสอนไปตอนแรกเลย ต่อมาอันนี้คือการ tracking หน้านะคะ ก็ลากนี้เลย นี่เราขยับไปไหนมันก็จะขยับตามนี้เลยนะคะ ก็เหมือนกับการที่เรากด trigger หนึ่งครั้งนะคะ ที่สอนไปตอนแรกอ่ะไม่เอาก็กด trigger ออกก็ได้ เนี่ย cancel ละโอเค ต่อมานะคะก็จะเป็นไอโหมด gesture นะคะ gesture control เนี่ยก็คือการแบบว่าชูนิ้วแล้วถ่ายอัตโนมัตินะอันนี้ตอนนี้เปิดแล้วนะ ขอแบบกลับมาหน้า โอเค ตอนนี้เปิดแล้ว มันก็จะชู2นิ้วอย่างนี้นะคะ ก็คือการถ่ายนี่ถ่ายให้แล้ว นี่ถ่ายให้แล้วนะคะทุกคน พอเราจะเลิกถ่ายนะเราก็ชู5นิ้วแล้วก็กำนี้ ถ่ายเสร็จ โอเค รูปเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ นี่ก็คือจะเป็นรูปที่เราถ่ายก่อนหน้านี้นะ อย่างนี้เลย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือรูป อันนี้ก็คือ auto นะทุกคน ก็คือถ้าใคร pro เนี่ยก็สามารถปรับได้ แต่เราก็แบบไม่ได้ pro เนาะ ก็กดเป็นแบบ auto ไป โอเค อันนี้จะเป็นเฟรมนะทุกคน ก็คือเฟรมถ่ายภาพต่างๆนานาอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็น3ปุ่มเนี้ย ก็เป็นปุ่มแบบ Live Feedback อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็ลองไปดูนะ คือกลัวเมมหมดแล้วมันไม่ไอ้นี่หน้ามาก ตรงนี้ก็คืออ่ะเก็บไปหมด อย่างนี้ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโหมดนะคะ ตอนนี้เราตั้งเป็น pan follow แบบที่สอนไปตอนแรกนะ ก็ถ้าใครไม่กดเนี่ยก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ pan follow pan and tilt FPV อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป Sport Gear Mode ที่เมื่อกี้ก็สอนไปแล้วเนาะ ก็กด คือจะกดตรงปุ่มก็ได้หรือจะกดตรงหน้าแอปก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลย ก็จะมีประมาณนี้นะ อ่ะนี่ โอเคค่ะ แอปก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็รีวิวการใช้งานปุ่มฟังก์ชันต่างๆอะไปเกือบครบหมดแล้วนะน่าเรียกได้ว่าละเอียดมากๆเลยนะ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายนอกสถานที่กันดูนะคะว่าถ่ายออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงกันสั่นได้ดีไหมแล้วเนี่ยเป็นมือใหม่มากๆเลยนะคะ ก็จะลองมาดูกันเนอะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวใช้ไอคอนรูป M เนี่ยที่เขามีไอเดียให้เนอะว่าแบบเฮ้ยถ่ายยังไงดีก็เดี๋ยวลองถ่ายฟังก์ชันนั้นดูนะคะ ว่าจะออกมาเนี่ยดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นหรือเปล่าจากมือใหม่กลายเป็นมือโปรนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พัทยา ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะกันสั่นให้ดีไหม แล้วก็ create วิดีโอให้เราได้สร้างสรรค์มากแค่ไหน ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใช้ไม้ Moza Mini MX เรากำลังเดินไปที่ ชายหาดนะ นี่ก็คุยกันสั่นดีนะ อันนี้ใช้ฟิลเตอร์ด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวของเราเป็นไงกันบ้างคะตัวนี้เนี่ย moza Mini MX เป็นตัวที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดใช่หรือว่าลังเลว่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ย ก็สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้ทางช่องทางนี้เลยนะคะ อย่าลืมทักกันมาสอบถามด้วยนะคะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาไม้กิมบอลดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ ใครที่มองหาตัวที่ใช่ที่ชอบอยู่เนี่ย ก็หวังว่าตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของเรา ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย